ไปดูว่า เอ้ยมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมคะก็ถ้าเราต้องไปอยู่มันต้อง
ค่ะ
ทำยังไงบ้างการสอบเขาต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามัน
อ่า
ไปอยู่ตรงนั้นแล้วออกมาได้แค่ไหนเสาร์อาทิตย์ออกมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปเรียนรู้ไว้ก็เอาไว้พิจารณาด้วยว่าแม่ไหวไหม
พาไปดูมาแล้วเป็นยังไงคะเห็นน้องๆก็ enjoy ชอบกัน
ถูกใจแม่หรือถูกใจลูก
เออถูกใจพ่อที่สุดค่ะค่ะ
<laughs>
แต่แม่ขอเวลาทำใจ20 ปี
ค่ะ ใช่ ก็แต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะค่ะก็อีก8-9 ปีนู่นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ทำไมถึงแบบไปดูก่อน
แล้วทำไมพี่ชมถึงเผื่อเวลาไว้ทำใจ 20 ปีเลยอะฮะ
ยาวขนาด
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เร็วมากเพราะนี่เขาก็จะ6 ขวบแล้วเร็วๆเนี้ยใช่ไหมคะรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้วก็
เออ
คือถ้าเป็นที่นั่นเขาจะรับตอน13อะไรเงี้ยก็แป๊บเดียวเองเนี่ย
ค่ะ
เขาพูดไหมว่าเขาอยากเรียนที่นี่อยากอยู่ที่นี่
เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ
เออ
เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเอ้ยต้องไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่เขาก็จะมีแบบลังเลนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าต้องอยู่เอง มีคิดเยอะนิดนึงอะคะ
คือเหตุผลที่อยากให้น้องไปอยู่ที่นั่นคืออยากให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นแบบ
ใช่
nobody แบบอะไร
ก็ด้วยแล้วก็มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันพูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกลูกผู้ชายอ่ะอืมค่ะ
อืม อืมอย่างเกณฑ์การรับของเขาเป็นยังไงคะพี่ชมต้องสอบเข้าอย่างเดียวหรือยังไง
ใช่มันก็จะมีก็มีสอบด้วยค่ะแล้วก็มันก็จะมีพวก ratio ว่าเอ้ยเด็กเอเชียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิชา สอบจากทางนี้ไปแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ที่นู่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องติวน้องๆยังไงบ้าง
เออถ้าต้องเข้าจริงๆต้องเตรียมน้องๆยังไงบ้างไงชมได้ไลน์มา
เขาก็จะมี guideline มาว่าเออมันต้องมีวิชาไหนบ้างซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าลูกเราเก่งหรือว่าอ่อนวิชาอะไรเพราะ
เอาไปนี้เลยค่ะ
อ่า
ว่าเขาก็แบบเหมือนยังอยู่อนุบาลอ่ะเออก็เดี๋ยวถึงตรงนั้นก็ดูกันอีกทีนึงแล้วก็ สอบติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
พี่ชมวางแผน
แต่ที่ไปดูนี่คือโรงเรียนเดียวหรือว่าไปหลายๆที่ที่ไป survey มา
เออจริงๆไปแค่ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
คือหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นที่นี่เลยอย่างนั้นนะ
ก็จริงๆยังมีเวลาตัดสินใจอีกหลายปีอะค่ะก็เพียงแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้ๆลอนดอนแล้วเราก็แบบเหมือนมีคนแนะนำพาไปดูได้อะไรเงี้ยก็ไปทำการบ้านไว้ก็เก็บแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ในหลายปีนี้คือต้องเตรียมตัวเรื่องครอบครัวด้วยแบบว่าจะย้ายไปอยู่ที่โน่นดีหรือว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย
เอ อก็ถ้าสมมติว่าไปจริงๆใช่ไหมคะ เราก็คงต้องคิดเออก็อาจจะไม่ได้
move ไปเลย
move ไปเลยอะแต่ว่าไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปกลับกลับ เพราะมันมีข่าวว่าเหมือนแบบพี่ชมอาจจะแบบเบรกงาน
พี่ชมก็
เบรกงาน
แล้วแบบย้าย
ไปเฝ้า
ยกครอบครัวย้าย
ไปอยู่ตรงนู้น
ลูก
ไปอยู่โน่น
เลยไปอยู่
อีกตั้ง 9
เลย
กับลูก
ปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ
อ้าวโอ้ยไม่
อ๋อก็คือวางแผนไว้อยู่
เออ
จริง
แล้ว
ฮะ
ไม่จริงหรอกชุม
คุณแม่วางแผนแล้ว
อืม
งอมมากเลยนะ
คือแม่จะหายจากหน้าจอไปเลยเหรอะคะหรือยังไงพี่ชม
ก็คือนะอาจจะขายเสื้อผ้าของแม่ไง
อะไรนะคะ
ขายเสื้อผ้าของแม่ไง
อยู่ตรงนั้นก็หมุนตัวได้
อ่าคอนเทนต์เกิดได้ทุกที่
แสดงว่าค่อนข้างที่จะ
อันนี้คือคิดไว้จริงๆเหรอคุณเหมือนว่าชุมเตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกอีก8-9 ปี
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า 20%เนาะ
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคตด้วยไหมคะ
เออ
ก็มีดูบ้างมีดูบ้าง
งานในวงการล่ะพี่ชมจะค่อยๆ fade เคลียร์เคลียร์ไปหรือยังไงฮะที่เราวางแผนไว้ 9ปี
เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้ว่าใครจะไปรู้
อืม
จริงๆมี choice เดียวเลยไหมครับพี่ชมเรื่องโรงเรียนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมัน
อ๋อ จริงๆก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะก็ดูไปแหละก็มีในใจหลายๆที่
ถ้าพี่ชมไปน้องเกลก็จะ
จะต้องไป
ไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ด้วย
อ่า
เพราะว่าถ้าเขาโตเกลก็จะแบบว่าอยู่แค่ประมาณป2ป3อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าประมาณเนี้ยเออก็เกลก็จะ8
เออ
ขวบอ่ะเออ
ใช่
แต่ว่าการวางแผนของเราคือจะดูเป็นปีต่อปีอะไรประมาณนี้ไหมพี่
ต้องไป
ก็ย
ชมค่อยๆดู
ังมึนอยู่ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ก็ถ้าไปอยู่ก็แสดงว่าเกลก็มีสิทธิ์จะไปเรียนที่โน่นด้วย
ก็ต้องไปอยู่ที่นู่น
ก็อาจจะเด็กไป
อ่า
ก็อาจจะต้องเป็น feel ไปไปมามาก่อน
แต่เป้าหมายคุณพ่อค่อนข้างชัดเจนว่า
คือเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่ง
ว่าอยาก
ค่ะ
เออ
เชื่อว่าอย่างเงี้ย
คือมันไม่มีโอกาสว่าแบบส่งน้องไปอยู่นู่นแล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วแค่บินไปเยี่ยมอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่ชม
ไม่ได้ หัวอกคนเป็นแม่
ก็อาจจะ
คำตอบ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็ได้คำตอบ
ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ออกก็อาจจะตรงนู้น2
ไม่ได้ทำได้
เดือนตรงนี้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคต
เออ
คือตอนนี้ก็คือคิดไว้หลายแบบ
ค่ะ ใช่ฟุ้งซ่านใช่ค่ะเรียกว่า
ไว้ปากคลองเนาะ
ใช่
ฟุ้งซ่าน
หาจุด
ฟุ้งซ่าน
ไม่เจอ
ตอนนี้ คิดแต่เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
พี่ชมขออนุญาตถามหนึ่งถามเรื่องเมืองคานแล้วกันค่ะจะมีโอกาสได้ไป
ได้ค่ะ นี่ไงถึงบอกไงวันที่12ต้องมา
เดี๋ยวไปแล้วไปที่สอง
อ่า 12มีการเปิด
นะ
สองหรอ
ตัว
เอ
จะไปพูดทีเดียว
มีอีกรอบนึง
อเออมี Open Body
เออ
โอ้โหแม่
เปิดตัว
เปิดตัว
แม่แฟนสับตัวมากเออ
เอออัปเดตอยู่นะก็คือจะเป็น Open Body หมายความว่าครั้งนี้พี่ชมจะไม่ไปคนเดียวหรือยังไงฮะ
อัปเดตไหม ก็รอดู
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์
ไม่รู้นี่ก็พูดไปเรื่อย
แม่แย้มหน่อยสิยังไง12มันจะได้เจออะไรยังไงบ้างกับงานที่12
ก็ยังมีแถลงข่าวอะไรเงี้ยแหละค่ะก็เดี๋ยว
เออ
รูปแบบใหม่รูปแบบ
ก็คงได้หมายกันได้หรือยัง
แม่ไม่หลุดแม่ไม่หลุด
ยังไม่ส่งเปียยังไม่ทำแบบไม่เสร็จ
ยัง เออเออ
ยังไม่ส่ง
เรื่องงานแสดงปีนี้นี่ชมยังจะมีงานแสดงอะไรให้เราได้ติดตามไหมปีนี้
ละครคงไม่มีแต่ว่าหนังเดี๋ยวมีตอนเดือนมิถุนาค่ะเป็นของ M39 จริงๆเป็นของ M39 ใช่
อ๋อของ
แต่ว่า
ใช่
เมเจอร์
ละครมีติดต่อมาบ้างไหมครับพี่ชมเพราะว่าเป็นแฟน
ไม่มีใครกล้าติดต่อแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอะแฟนๆก็มีความคิดถึงอยู่นะครับเรื่อง
จริงเหรอ
ไม่หรอกก็ คือไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเวลามีคนถามเราก็จะบอกเลยว่าเรา ไม่สามารถแบบ6 เดือน9 เดือนอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่
งานยาวได้
เรียกว่าอาชีพตอนนี้ก็คือ full time เป็นแม่ไปแล้วอะเนาะ
ใช่